แพทย์แผนไทย ทางเลือกรักษาสุขภาพ
ค่ะ สวัสดีค่ะ แพทย์แผนไทยประยุกต์สาวนีลิมติยะโยธินนะคะ เป็นแพทย์แผนไทยปฏิบัติการประจำอยู่ที่โรงพยาบาลการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ผสมผสานสาขาศูนย์ส่งเสริมสุขภาพแพทย์แผนไทยกรมสุขภาพจิตค่ะ
แพทย์แผนไทยคืออะไร
แพทย์แผนไทยนะคะเป็นศาสตร์การรักษานะคะที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณค่ะสืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่นจนถึงปัจจุบันนะคะ
ศาสตร์แพทย์แผนไทยประกอบด้วยอะไรบ้าง
ถ้าการการแพทย์แผนไทยค่ะจะประกอบไปด้วยสี่ด้านค่ะด้านเวชกรรมไทยนะคะจะเป็นการตรวจรักษาวินิจฉัยโรคโดยทฤษฎีการแพทย์แผนไทยค่ะแล้วก็จะมีเป็นด้านเภสัชกรรมตัวนี้จะเป็นการปรุงยาแล้วก็ผลิตยาเพื่อรักษาอาการนะคะอาจจะมีด้านหัตถเวชกรรมตัวนี้ค่ะจะเป็นการรักษาโดยการใช้หัตถการแล้วก็จะมีในเรื่องของด้านผดุงครรภ์ค่ะจะเป็นการดูแลตั้งแต่หญิงตั้งครรภ์นะคะในเรื่องของหลังคลอดแล้วก็รวมถึงการดูแลทารกแรกเกิดด้วยค่ะ
การแพทย์แผนไทยกับการแพทย์แผนไทยประยุกต์เหมือนหรือแตกต่างกันตรงไหนบ้าง
โดยองค์รวมค่ะพื้นฐานการรักษาค่ะจะเหมือนกันแต่ต่างกันตรงที่ว่าแพทย์แผนไทยประยุกต์จะเป็นการนำองค์ความรู้นะคะทางวิทยาศาสตร์และก็วิทยาศาสตร์ทางการแพทย์นะคะเข้ามาใช้ในเรื่องของการประยุกต์แล้วก็พัฒนาการแพทย์แผนไทยร่วมด้วย
แพทย์แผนไทยรักษาโรคด้านไหนบ้าง
สามารถรักษาได้หลายอาการเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นทางกลุ่มระบบกล้ามเนื้อนะอย่างเช่นอาการปวดคอบ่าไหล่อย่างเงี้ยค่ะปวดหลังก็สามารถมารักษาได้แล้วก็กลุ่มระบบการไหลเวียนเลือดมีการวิงเวียนหน้ามืดนะคะแล้วก็ในเรื่องของระบบทางเดินอาหารค่ะท้องอืดท้องผูกท้องเสียสามารถรักษาได้ก็ในเรื่องของไข้ไอเจ็บคออย่างเงี้ยค่ะก็มารักษาด้วยได้ค่ะ
การตรวจสอบคุณภาพแพทย์แผนไทย ผู้ใช้บริการสามารถตรวจสอบได้อย่างไรก่อนเข้าใช้บริการ และการตรวจสอบใบประกอบวิชาชีพแพทย์แผนไทยมีขั้นตอนอย่างไร
ถ้ามาในโรงพยาบาลของรัฐนะคะโดยส่วนใหญ่แล้วค่ะตอนนี้เขาจะมีหน่วยงานของแพทย์แผนไทยเปิดบริการควบคู่กับของแผนปัจจุบันนะแต่ว่าถ้าเป็นในหน่วยงานหรือว่าสถานพยาบาลของเอกชนนะคะก่อนเข้ารับบริการค่ะเขาจะมีการติดใบประกอบวิชาชีพค่ะอยู่ด้านหน้าคลินิกอยู่แล้วแล้วก็จะมีในเรื่องของใบเปิดสถานพยาบาลอยู่ด้านหน้าคลินิกเวลาเข้าไปค่ะก็สามารถดูได้ค่ะก็อยากจะเชิญชวนให้แบบประชาชนคนไทยนะคะเข้ามารับการรักษาโดยศาสตร์การแพทย์แผนไทยกันมากขึ้นค่ะเพราะว่าเป็นการรักษาที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณด้วยอยู่แล้วค่ะ